สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับคลิปนี้ก็ได้เป็นขนม BIGGA เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใครที่อาจจะจำนะผมรูปแบบกล่องที่เป็นแบบชินจังนะเพราะว่าเนี่ยเป็นรูปแบบกล่องเดิมนะครับแต่ว่าของด้านในผมทำการอัปเกรดเปลี่ยนใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาดูรอบๆกล่องกันนะครับก็เนี่ยลักษณะกล่องเนี่ยก็ยังเป็นกล่อง BIGGA ชินจังเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าของที่แถมนะครับจะแตกต่างไปเพราะว่านี่ครับด้านข้างผมเห็นไหมผมเขียนใหม่นะเป็นแบบชินจังครับแถมเป็นอ่า pop-up สติ๊กเกอร์สองชิ้นนะครับแล้วก็ส่วนสติ๊กเกอร์สองชิ้นเนี่ยมีให้เลือกสะสมทั้งหมดแปดสิบสี่แบบนะครับแล้วก็ยังมีเป็น ทู ดี นะผม ทู ดี เนี่ยเป็นการ์ดที่เราสามารถนำมาตั้งได้แบบนี้นะครับอันนี้ก็ได้หนึ่งชิ้นนะครับในกล่องก็ทั้งหมดมีให้สะสมสิบสองแบบนะครับเดี๋ยวต้องมาดูนะว่าเราจะได้ชินจังแบบไหนครับผมแต่ละแบบนี่คือแบบน่ารักเหมือนกันนะครับนี่อันนี้จะเป็นเหมือนสติ๊กเกอร์ pop-up แบบสองชิ้นก็จะเป็นสติ๊กเกอร์แบบนูนๆลักษณะก็จะเหมือนกับตัวสติ๊กเกอร์ของโดราเอมอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับแกะตรงไหนเนี่ยเปิดตรงนี้เลยครับแกะตามร่องไปเลยแบบนี้นะครับนี่ผมถ้าเราแกะออกมาแล้วก็ในกล่องก็จะมีเป็นขนมนะผมให้มาหนึ่งซองหนึ่งถุงแบบนี้นะครับแล้วก็นี่เลยเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมเนี่ยเป็น ทู ดี นะครับผม ทู D พัซเซิล นะครับผมนี่ก็เป็นแบบกระดาษสองมิตินะครับที่เราสามารถเสียบตั้งได้นะครับตัวนี้ก็ได้เป็นแบบด้านข้างกล่องเลยนะผมเนี่ยเป็นชินจังใส่ชุดปลาหมึกนะครับผมนี่แล้วก็ในกล่องก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ ทู ดี นะครับผมนี่ก็ได้เป็นโอ้โหได้เป็นชินจังร่างอ่าตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะครับที่เป็นอ่าเรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในการ์ตูนชินจังนะครับผมนี่ใส่ชุดมาแบบนี้เลยครับแล้วก็อันนี้เป็นชิโร่นะผมเป็นสุนัขของชินจังนะก็ได้มาคู่กันแบบนี้เลยนะผมนี่ก็เป็นตัวที่ยี่สิบสองกับกับชิโร่เนี่ยยี่สิบเก้านะครับนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาแกะตัว พัซเซิล นี่ดูกันนะครับแล้วก็จะมาตั้งให้ดูแล้วกันนะครับแกะเนี่ยครับแกะก็ตามร่องที่มีมาให้เนี่ยนี่ด้านหลังก็ตัวชินจังเนี่ยผมตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะมีแค่แบบลวดลายแค่เพียงด้านหน้านะครับด้านหลังก็มีมาให้นะครับนี่ก็ทำการแกะออกมาแล้วก็เสียบไปบริเวณฐานได้เลยครับนี่ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยผมก็วางโชว์ได้เลยแบบนี้นะผมก็เป็นลวดลายที่ อ่าสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของชินจังนะครับผม กล่องนี้ถ้าจำไม่ผิด สามสิบห้า บาทหรือเปล่านะวันนี้ต้อง ขออนุญาต เกริ่นแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าจำราคาไม่ได้นะผม ก็ใครที่ ได้เห็นคลิปนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่า อ่ากล่องเนี่ยอาจจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าของแถมเนี่ยจะแตกต่างจากเวอร์ชั่นที่แล้วนะครับผมก็ไปหาดูคลิปกันได้นะครับทางช่อง เคยรีวิวไปนะครับเป็นขนมชินจังรูปแบบนี้นะครับ แต่ว่าของแถมเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ รอบนี้ก็เป็นตัวนี้ก็แถมน่ารักดีนะผมขนาดก็ถือได้ว่าใหญ่เหมือนกันครับจะวัดให้ดูนะครับ เนี่ยขนาดตัวชินจัง พัซเซิลนะครับอยู่ที่ แปดจุด ประมาณ แปด เซนนะผมก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะครับ ถ้าสะสมครบทั้งหมด สิบสอง แบบก็น่าจะสวยนะครับผม เพราะว่าชินจังแต่ละแบบเนี่ยมันจะเป็นแบบใส่ชุดแบบแปลกๆนะเนี่ยเป็นชุดกิโมโนนะครับ แล้วก็นี่ ทำเหมือนเป็นชุดแบบชุดวัวนะครับ แล้วก็เอาเหมือนเป็น อันนี้ เอามาทำเป็นเหมือนเป็นหน้าอกนะครับนี่ แล้วก็ชุด ปลาหมึกนะครับที่เราได้มา นี่ อีก เก้าแบบที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกนะครับ ผมว่ามีแบบอะไรกันบ้างก็ไปลุ้นไปหากันเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจอครับ สวัสดีครับ